สี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ playcash นะครับ
พูดไปแล้ว
วันนี้เราจะมา รีวิวกับเกมนะ pointblank นะ วันนี้เราจะมาพูดกับเกมพูดกับปืนนะ Vz 52 นะครับสำหรับปืนนี้นะมันจะมีความแรงอยู่ที่ 56 นะ ถ้ายิงต่อเนื่องเนี่ย จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 84 เลยนะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูการยิงก็จะยิงเป็นแบบเหมือนกับปืนพกนะยิงทีละนัดอะเดี๋ยวผมยิงให้ดูอะ เนี่ย คุณผู้ช่วยครับมายิงให้ดูนะครับ ถ้ายิงแบบเนี้ย ถ้ายิงจำพวกจุดสำคัญอย่างหน้าอกเนี่ยผมเล็งอยู่เนี้ยนะฮะ มันจะหลบทำไมเนี่ย นิ่งๆ ไอ้เหี้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ ดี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 ครับดีดีครับดีเนี่ยครับดีนะครับ ลั่นปืนใส่กลางอกเลยนะฮะ
ปืนลั่นปืนลั่น
ถ้า ยิงแบบระยะประชิดนะแบบ พวกจุดสำคัญเนี่ยจากกลางอกที่ผมเล็งอยู่เนี่ย จะดูด้วยว่าแบบ สองนัดนะซีเบ้งเลยนะ
ที่จริงนัดเดียวนะครับ
แล้ว
เพราะว่าแต่ว่าที่อีก2นัดนะครับเพราะว่าผมเลือด110นะ
แล้วความสามารถพิเศษของปืนเนี่ยนะ จะมีแบบดาบปลายปืนนะสุดยอดเลยนะ
เชื่อหรอ
เดี๋ยวผมจะไปแทงให้ดูนะช่วยโดดลงมาด้วย เนี่ย แทงโบ๊ะทีเดียวอะโบ๊ะที
ดูเลยทำไมไม่โชว์ให้ผู้ชมดูระยะก่อนล่ะครับ
โบ๊ะทีเดียวนี่ตายนะเดี๋ยวดูระยะกันนะครับตอนนี้ผมแทงมันผมไม่สนใจอะ ระยะนะโอ้ไกลมากเลยนะ ไกลมากเลยนะสุดยอดครับ นี่อันนี้ไม่ได้ครับนะไกลมากเลยนะ จะเห็นว่าระยะจะประมาณสัก4ไม้บรรทัดนะ
สี่ไม้บรรทัดพ่อจริง
หรือไม่ก็120 เซน
ได้เลยนะครับได้เลย
เดี๋ยวผมจะเล่นเดี๋ยวผมโชว์ความสามารถของปืนนี้ให้ดูนะ
ผมก็จะโชว์ความสามารถเหมือนกัน
คุณหยุดพูดก่อนนะนี่ผมรีวิวไม่ใช่คุณนะ มาเลยครับ อ๋อนะผมนะผมเดี๋ยวผมเสียฟอร์มไง
ตีนแหละ โอเคผมจะอ่อน
อ๋อนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะยิงให้ดูสักหนึ่งตัว เฮ้ยระเบิดไอ้สัตว์ เนี่ยนะความแรงของปืนนี่ก็ สุดยอดเลยนะ งั้นผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ขอบคุณครับ
แล้วดูในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็น Assassin's Creed
อ๋อวอเตอร์ฮูนะของผมนะ part 1นะติดตามกันได้นะ
แล้วก็ของผมนะครับบอสนะครับจะเป็นการรีวิวเกมที่แมนบลอดนี่ผู้ชายกับ25 บาท
นะครับ
ติดตามชมได้นะครับ part 1นะครับ
งั้นเราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ